ชอบทะเลาะกันนะใช่ไหมครับต้องบอกกี่ครั้งเราเป็นพี่น้องกันต้องรักกันไม่ใช่มาทะเลาะกันทุกวันทุกวันขนาดนี้เป็นผู้ชายไปรังแกผู้หญิงได้ยังไงส่วนแกก็เหมือนกันไอ้เมยเป็นผู้หญิงก็ทำตัวให้เหมือนผู้หญิงหน่อย
โอ๊ย
อย่ามาห้าวทะเลาะกับผู้ชายแบบนี้
ก็อี เมยอ่ะมันชวนผมทะเลาะวันเนี้ยความจริงอ่ะเป็นเวรของผมที่ต้องเล่นคอมอ่ะแต่มันมาแย่งผมเล่นอ่ะ
ฉันไม่ได้อยากแย่งแกหรอกแต่ฉันต้องทำรายงานส่งอาจารย์วันจันทร์น่ะ
โกหกรายงานเหรอเมื่อกี้เห็นเปิด Facebook ดูหนังอยู่พรุ่งนี้ก็เป็นเวรของแกแล้วอ่ะมาแย่งผมเล่นทำไมอ่ะ
พอแล้วละวันนี้ให้พี่แกทำรายงานก่อนส่วนแกค่อยเล่นพรุ่งนี้
พ่อไม่ได้วันนี้เป็นเวรของผมอ่ะ
พอแล้วละแยกย้ายกันเข้าห้องไปก่อนเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงก็ออกมากินข้าว มาอันนี้ไส้กรอกคนละอันนะ มาอันนี้ของแน็ก อ่ะอันนี้ของเมย
ขอบคุณค่ะ
พ่อหมดแล้ว พ่อ พ่อผมขอไปกล่องหน่อย
ได้อ่ะเอาของพ่อไปกินละ
เดี๋ยว ฉันก็หิวเหมือนกันนะ
งั้นไส้กรอกเหลือแค่อันเดียวเราเป็นพี่น้องกันเราแบ่งกันคนละครึ่งเนาะ
แต่ผมยังไม่อิ่มอ่ะพ่อ
งั้นเมย์ก็เสียสละให้น้องเอาเนาะเพราะว่าเมย์กินผักได้แต่แม่แกไม่กินผักเลยอ่ะ เมยลูก เมยแน็ก มากินขนมกันลูก ไปไหนกันเนี่ย
ไอ้ครับพ่อ
มาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ทำไมมีขนมคนเดียวอ่ะพ่อ
นี่ของเมย์มีน้ำ
ถ้าให้นายกินคนเดียวนะเมยโกรธพ่อจริงด้วยเมื่อวานนายก็ได้กินไส้กรอกคนเดียวไปแล้วอ่ะ
ก็แบ่งกันกินคนละเล็กคนละน้อยสิลูกกินขนมเยอะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
งั้นก็ฉีกแบ่งกันเลยป่ะ
งั้นฉันนับเองแกจะโกงฉัน
แกนั่นแหละจะโกงอ่ะก็นับด้วยกันนั่นแหละ มาเลย 1
1
2
2
3
3
4
4
5 6 7
แล้วทำไมมึงได้3อ่ะ
โง่
ไอ้แน่ มึง สวัสดีค่ะพ่อ
ไม่ สวัสดีครับ
นี่ โกค่ะแฟนเมย์เอง
อ๋อ
โอ้พี่ ทำไมพี่ตาถั่วจังเลยวะเอาอีนี่มาเป็นแฟนเหรอสวยก็ไม่สวย
มึงไปไกลๆเลยนะเพราะปากแบบนี้ใช่ไหมมึงถึงไม่มีแฟนอะไป
กูไม่มีแฟนเหรอโอ้ยคนรอคิวมาจีบกูตั้งเยอะตั้งแยะแต่กูหล่อเลือกได้ไง
งั้นตามสบายเลยนะ
ไม่ต้องสงสัยนะพี่โก หลอนนะไอ้น้องเวรเนี่ย
เป็นไงเนาะผมพี่สาวอ่ะ
ไม่ได้ห่วงซะหน่อย
ไอ้นะ มึงแย่งขนมกูกินอีกแล้วนะทำไมมึงไม่ไปซื้อเองขโมยกูกินอยู่ได้
เอ้าเหลือนิดเดียวกินปะ
ไม่กินมึงไปซื้อมาคืนกูเลยนะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
ถ้าไม่มีตังค์มึงก็ไม่ต้องกินมาขโมยของกูกินทำไมวะแฟนกูซื้อให้อ่ะกูอยากกินคนเดียว
อะไรวะเรื่องแค่นี้ทำไมต้องโกรธขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ก็ต้องอารมณ์เสียสิแกคิดว่าจะ
ทะเลาะอะไรกันอีก
ก็แนงอ่ะขโมยขนมของเมย์กินอีกแล้วอ่ะ
เอาน่ะเดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่
พ่อก็พูดแบบนี้ทุกทีอ่ะสุดท้ายพ่อก็ไม่ซื้อให้ แล้วจะเกิดมันมาทำไมก็ไม่รู้หนูอยากเป็นลูกคนเดียวอ่ะพ่อไม่ได้อยากมีน้องแบบมัน
กูก็อยากเป็นลูกคนเดียวเหมือนกันมีพี่แบบมึงอ่ะกูก็ไม่อยากมีหรอกเกิดก่อนแล้วไงวะ
ทำไมพูดจาแบบนั้นอ่ะแน็กเราเป็นน้องนะเราต้องคุยกับพี่เขาดี
มันไม่เคยเรียกหนูพี่สักครั้งเลยพ่อ
แล้วมึงทำตัวให้น่านับถือไหมล่ะน่าเรียกพี่ไหมล่ะ
ๆเดี๋ยวสักวันอ่ะพวกแกจะเข้าใจการเกิดมามีพี่น้องมันดีกว่าการเกิดมาเป็นลูกคนเดียว
คงไม่มีวันเข้าใจหรอก
เอาเมย เป็นอะไรลูก
หนูเลิกกับแฟนแล้วค่ะ
<laughs> สมน้ำหน้าพี่เขาคงทนมึงไม่ไหวแล้วอะดิ
ทำไมพูดจากับพี่เขาอย่างนั้นอ่ะแน็ก
ก็จริงอ่ะพ่อเป็นโชคดีของพี่เขาแล้วที่เลิกกับมันอ่ะ เมยพ่อเรียกกินข้าว เมย มันอกหักนี่หว่า หรือว่ามันคิดสั้นวะ เมย เมย เมยพ่อ เมยกินยาฆ่าตัวตายพ่อ เมยตื่น
เมยเดี๋ยวดูไว้เดี๋ยวพ่อไปเรียกรถพยาบาลนะ
ตื่นดิ เมยทำไมมึงคิดสั้นแบบนี้อะ ถ้ามึงไม่อยู่อ่ะแล้วกูจะทะเลาะกับใคร กูสัญญานะแล้วมึงตื่นอ่ะกูจะไม่แย่งมึงกินขนมแล้ว ตื่นดิเมย ถ้ามึงตื่นนะกูจะเรียกมึงว่าพี่ก็ได้ พี่เมยผมรักพี่นะ ผมสัญญา ผมจะเป็นน้องที่ดี พี่เมยตื่นดิ ตื่นดิเมย
โอ๊ย เสียงดังอะไรเนี่ยกูจะนอน
เอ้ามึงไม่ได้กินยาฆ่าตัวตายเหรอ
โอ๊ยน้องโง่มึงพูดเหมือนไม่รู้จักกูอะ กูทำทีสิทธิ์ไม่ได้นอนหลายวันกูขอนอนพักบ้าง แต่เมื่อกี้มึงเรียกกูว่าอะไรนะเรียกพี่เหรอ
พี่เพื่ออะไรพูดไปเรื่อยแล้ว
โอ๊ ยร้องไห้ขี้มูกโป่งรักกูอะดิ ไหนเรียกพี่สิ
ไม่เอาอีก
<laughs> อะไรครับ
ไหนรถพยาบาลมาแล้ว เอ้าเมย
หนูไม่ได้เป็นอะไรพ่อไอ้แน็กอะมันเวอร์
พ่อก็ใจหายหมดแน่
มันบอกว่ามันจะเรียกหนูว่าพี่ด้วยอะ
เอาเรียกได้แล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นะ ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่เมื่อกี้เรียกพี่เมยร้องไห้ด้วยเมื่อกี้ร้องไห้ด้วยเนี่ย
อะไรพี่เมย
เอ้ยอายด้วยอายด้วยเอ้ยเอ้ย ร้องไห้ด้วยไม่ใช่เหรอเราเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ย